เจ้า มาเอาของกิ๋นเจ้า แนนเอายากั๋นยุงมาหื้อ ยากั๋นยุงของกิ๋นเตียนไขนะเจ้า มาเอาของกิ๋นกั๋นเจ้า เงินชุดแรกหมดแล้วนะเจ้า แนนมากดแหมรอบนึ่งนะเจ้า แหม 60,000 เนาะ บางคนเปิ้นไฟฟ้ายังโดนตัดอยู่ เปิ้นใค่ได้เตียนนะเจ้าเนาะ เตียน ยากั๋นยุงนะเจ้า แล้วก็ยารักษาโรค ยารักษาด้ามกัดเท้านะเจ้า มาร้านสังฆภัณฑ์เจ้า จะมาซื้อเตียน เตียนเล่มใหญ่ๆ มีเตียนเล่มใหญ่ก่อเจ้า เอาแบบนี้นะเจ้า มีกี่ชุดก่อเจ้า เอามาหมดเลยนะเจ้า อ่ะ ได้เตียนแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อยากั๋นแหมเจ้า ได้แล้วยากั๋นยุงตี้ชาวบ้านถามหา นี่อาจจะไปเมืองแป้นะเจ้า แล้วยากั๋นยุงเดี๋ยวเฮาไปเถิงเจ้า ปะกั๋นตี้เถิงนะเจ้า น้องเปิ้นโดนตัดไฟ บ่มีไฟใจ๊ ว่าจะซื้อเตียนมาหื้อนะเจ้า มา แม่แนนมาแล้วนะเจ้า วันนั้นมากำนึ่งแล้ว หมู่บ้านนี่โดนตัดไฟนะเจ้า ใค่ได้เตียนมา วันนี้แนนเอาเตียน เอายากั๋นยุงมาหื้อแล้วนะเจ้า แนนเอามาหื้อนักๆ เลยนะเจ้า ทั้งของกิ๋น ทั้งอะหยังนะเจ้า ยาเนาะเจ้าเนาะ ตี้เปิ้นขอมา แนนก็เอามาหื้อนะเจ้า เดี๋ยวแนนแจกตี้เถิงแล้ว แนนอาจจะไปแป้ต่อนะเจ้าเนาะ ฝากติดต๋ามคลิปตวยเน่อ แนนเลือกใจ๊เตียนเล่มใหญ่นะเจ้า มันหักยากแล้วก็ใจ๊ได้เมินนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า เอาใส่หื้อเปิ้นไปเนาะ เปิ้นต้องก๋านเตียน ต้องก๋านยากั๋นยุงนะเจ้า แม่เจ้า แม่เจ้า น้องเอาเตียน เอายากั๋นยุงมาหื้อ เอาของกิ๋นมาหื้อเจ้า แม่เจ้า เอายากั๋นยุง เอาเตียนมาหื้อนะเจ้า ไฟฟ้ายังใจ๊บ่ได้เตื้อเนาะ มีของกิ๋นตวย
ครับ
มีไฟแช็กระวังเปียะนะเจ้า เตียนกับยากั๋นยุงเนาะ แล้วก็มีไฟแช็กระวังเปียะตวยนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า สู้ๆ เด้อเจ้าแม่ เจ้า ถึงน้ำจะลดแล้ว แต่ว่าก็ออกไปบ่ได้เตื้อเนาะ น้ำน้อยๆ จะเยียะ ยุงนักขนาดเนาะ น้องเอายากั๋นยุงมาหื้อ เอาไฟแช็ก เอาเตียน เอาของกิ๋นมาหื้อนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า โอ้ นี่เจ้า ยุง เออ ยุงนัก อ่ะ เอายากั๋นยุง บ่ต้องไหว้เจ้า ขอบคุณเจ้า สู้ๆ เน่อเจ้า <laughs> นี่เปิ้นมาห้ามฮิมฮั้วแล้ว ออกบ้านบ่ได้อะเจ้า น้องมีเตียน มียากั๋นยุงมาหื้อ แล้วก็ของกิ๋นนะเจ้า สู้ๆ นะเจ้า ถึงน้ำจะลดแล้วก็ยังออกไปบ่ได้เตื้อเนาะ
ขอบคุณครับ
เจ้า ไป คนละไม้คนละมือเจ้า ไปจ้วยเปิ้นเนาะ อีดูล้ำไป ปี้เจ้า แม่เจ้า ป้อเจ้า น้องเอาของกิ๋นมาหื้อ ป้อเจ้า แม่เจ้า มาเอาเตียน เอายากั๋นยุง เอาของกิ๋นเจ้า ก่อยๆ ย่างมา อ่ะ ไปเอาของกิ๋นมาหื้อ เอาเตียน เอายากั๋นยุงมาเนาะ อ่ะ เอาไปเพียตังในตวย
ขอเผื่อตังในตวย
โอเคเจ้า
ตี้หลังหั้น สอง สาม
อ่ะ แม่ สี่ เตียน ยากั๋นยุง ของกิ๋นเนาะ โอเค มีไฟแช็กนะ ระวัง ระวังมันเปียะ เห็นไหมเจ้า น่าสงสารนะอ้อนนะ บ่ากองหันมานะ ใจ๋โล่นมาเลยเจ้า น่าสงสารขนาดเลยเจ้า ยังขาดแคลนแหมนักเลยเจ้า
จับเรือไว้
นี่
จับเรือไว้
มา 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 ป๊อป มา ป๊อป
มา เจ้า อ่ะ เอาไป โอเค เจ้า มีของกิ๋น มีเตียนเนาะ ไฟฟ้ายังบ่มาเตื้อ ใจ๊เตียนนะเจ้า เจ้า นะเจ้า แนนมียากั๋นยุง มีเตียนเนาะ บ้านไฟฟ้าดับนะเจ้าเนาะ แนนก็เอามาหื้อนะ แนนเอาใส่ในนี้ไว้หื้อนะเจ้า ปี้เปิ้นเจ็บแผลอยู่ เปิ้นผ่าตัดมาใหม่ หายเร็วๆ นะเจ้า เดี๋ยวแบ่งๆ กั๋นไปเจ้า สู้ๆ นะเจ้า แม่เจ้า ป้อเจ้า มาเอาของกิ๋นเจ้า มาเอาเตียน เอายากั๋นยุง อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อ่ะ เจ้า ข้ามมาได้ก่อ ลึกก่อ ลึกอยู่เนาะ เจ้า แนนเอาของกิ๋นมาหื้อ มีน้ำหวาน มีปลากระป๋องเนาะ มีเตียน มียากั๋นยุงนะเจ้าเนาะ
ไปให้ผู้เฒ่าแล้ว
เจ้า ยากั๋นยุงเนาะ ยุงนักช่วงนี้
เอาไป
มีไฟแช็กตวยนะ เจ้า สู้ๆ นะเจ้า
พี่ เอาให้ซุกเข้าไปบ้านไหน เข้าไปแล้ว
โอเค
อยู่เหี่ยว
เจ้า มาเอาของกิ๋นเจ้า แนนเอายากั๋นยุงมาหื้อ ยากั๋นยุง ของกิ๋น เตียนไขนะเจ้า มาเอาของกิ๋นกั๋นเจ้า แนนก็ขอขอบคุณทุกคนนะเจ้า ตี้กดไลก์ กดแชร์ กดหัวใจ๋หื้อเนาะ แนนก็ฝากติดต๋ามคลิปแนนนะเจ้า แนนอาจจะไปจ้วยตี้แป้ สุโขทัย หรือว่าอุตรดิตถ์นะเจ้า ฝากติดต๋ามคลิปตวยนะเจ้า